วันนี้ครับ
ก็ภูมิใจเราเล็กกว่าแล้วเราต่อยน้ำหนักเขาด้วยครับ
อืมเพราะว่าเวทเราเท่าไหร่ครับ
ก็เก้าสิบสิบเอ็ดครับ
วันนี้เราชก
ร้อยสิบสองครับ
ร้อยสิบสองต่อยขึ้นมา
ครับ
เจอเวทใหญ่อย่างนี้เป็นไงเหนื่อยไหม
ครับผม ก็ไม่เหนื่อยครับแต่พี่เขาก็แข็งแรงเหมือนกันครับ
อืม อืม แล้วจุดไหนที่พี่แข็งแกร่งที่ทำให้เราตกใจวันนี้
ก็มีศอกครับเราระวังศอกที่กว่าเยอะครับวันนี้ครับ
อืม อืม แล้วยกไหนที่เรามั่นใจเลยที่เราคิดว่าชนะ
ก็ปลายยกสี่ก็มั่นใจนะครับแต่
อืม
ยกห้าก็จะเอาให้มันแบบให้ชัวร์ครับ
อืม แล้วมีจุดไหนที่ต้องกลับไปเสริมให้พัฒนาให้ดีกว่านี้ไหมอ่ะน้องชาย
ก็ ยังมีแบบยังตกใจครับเวลาพี่เขาออกอาวุธครับ
อืม อืม ไฟชนะไฟนี้เป็นไฟที่อะไหรครับ
เป็นไฟต์ที่สามครับ
สามไฟติดกันแล้วเป้าหมายของเรา
ก็อยากจะชิงแชมป์อยู่เหมือนกันครับ
อืมพิกัดเท่าไหร่ครับคิดว่า
ก็ร้อย เดี๋ยวต้องต้องเช็คน้ำหนักดูอีกทีไม่แน่จะเอาร้อยแปดครับ
อืมร้อยแปดปอนด์นะ
ครับผม
วันนี้ได้ฉีดเท่าไหร่ครับ มีไหม
ก็ยังยังไม่ยังไม่แน่ใจครับ
อืม อยากขอบคุณใครบ้างอ่ะ
ก็ขอบคุณพวกไทยแลนด์ขอบคุณนายกสร้อยสจเลินแล้วก็ตัววันครับที่คอยสนับสนุนครับ
โอเคครับ ยินดีด้วยครับ